ประทัดดอย ช่วงนี้ถ้าขึ้นไปบนดอยสูงๆทางภาคเหนือ เช่น ดอยอ่างขาง ดอยผ้าห่มปก ดอยตุง และดอยภูคา ที่ระดับความสูง แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตร ก็จะพบประทัดดอยกำลังออกดอก โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นเขาหินปูน หรือป่าดิบเขา ประทัดดอยเป็นไม้พุ่มอิงอาศัย ซึ่งมีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว ดอกจะมีสีแดงถึงอมชมพู มีริ้วสีแดงเข้ม ในประเทศไทยจะพบได้เฉพาะในภาคเหนือตอนบน ในส่วนของต่างประเทศนั้นพบได้ที่จีนใต้